สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊นะคะ เจ๊ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ประตู Wildtrak นั่นเองเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,089,000 บาทนั่นเองค่ะ พร้อม roller shutter นะคะสำหรับลูกค้าที่จะติด roller shutter รุ่นนี้เพิ่มอีก 50,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะถ้าได้ทำการตกแต่งเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า FORD ที่เป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ เป็นชุดของ Raptor นั่นเองนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านล่างกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเดิมๆนะคะ ที่เป็นกันชนสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวนี่เลยนะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ด้านล่างยังมีห่วงลากจูงให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวมาพามาชมนะคะว่าในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ไฟหน้าของเขาเนี่ยก็ยังเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ติดในส่วนของตัวกันกระแทกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างติดในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนั่นเอง ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ เราก็ทำการอัปเกรดเป็นล้อแม็กขอบ 20 นั่นเอง เป็นแม็กของแวมไพร์นะคะ เป็นลายก้านแบบนี้เลย สีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ แล้วก็จับยางคู่เป็นของยางดีเซนติกนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ หน้ายางของเขาจะอยู่ที่ 275/55 R20 นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกระจกหูช้างก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้ติดเบ้ารองมือให้นะคะ ตัวนี้เป็นกันรอยให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ immobilizer แล้วก็เป็น กุญแจ keyless ให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวบันไดข้างที่เป็นของรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็ติดมีราวหลังคามาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ มีราวหลังคาที่เป็นสีเงินนะคะ แล้วก็ส่วนฟิล์มเนี่ยเป็นฟิล์มเซรามิกเกรด A นะคะ ติดอยู่ที่แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ จะเป็น 40 60 80 ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็กันสาดติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ ด้านหลังจะมีราวหลังคามาให้แล้วสำหรับรุ่น Wildtrak มีราวหลังคามาให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้สามารถรัดสิ่งของได้ด้วยอย่างที่แจ้งไปว่าคันนี้นะคะ ก็จะมีติด roller shutter มาให้ด้วยนะคะ เนาะแล้วก็ด้านข้างก็จะมีบันไดเหยียบด้านข้างมาให้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ วันนี้จะติดขัดนิดนึงในเรื่องของการรีวิวนะ เพราะว่าช่างลืมกุญแจนั่นเองเนาะนี่ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายสีเดียวกันกับตัวรถ ด้านหลังก็จะมีคำว่า Wildtrak นะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย LED แบบเต็มดวงให้นั่นเองนะคะ ติดเบ้ากันกระแทกให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รุ่น Wildtrak นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบแนวแบบนี้แนว Wildtrak แต่ว่าอยากได้แนวการตกแต่งแบบไหนนะ สามารถเข้าไปแคปหน้าจอนะคะ ในคลิปต่างๆ ที่เจ๊เอ๋รีวิวไว้นะคะ แล้วก็สีนะคะ มีให้เลือกจะเป็นสีเหลือง สีส้มนะสีเหลือง สีบรอนซ์เงินไม่มีแล้ว สีเหลือง สีดำ สีขาวนะคะ ที่มีให้เลือกนะ แล้วก็สีเทานะคะ ที่เป็นสีเทาเป็นสีนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า กรณีวันนี้รีวิวน้อยมาก เพราะว่าช่างลืมกุญแจติดมือไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็เลยแบบรีวิวแบบนี้เนาะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้รถรุ่นนี้นะคะ เป็น Wildtrak แล้วก็พร้อมโปรโมชั่นนะโทรเข้ามาหาเจ๊เอ๋ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับการ รุ่น Wildtrak จะมีจัดจำหน่ายอยู่ที่ 2 รุ่นนะคะ จะเป็นรุ่น 6 สปีดนะคะ เกียร์ 6 สปีด แล้วก็ V6 นั่นเองค่ะ ชอบรุ่นไหนก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าใหม่อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปให้ลูกค้าชมค่ะสำหรับวันนี้เจ๊ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ